เรื่องนี้เรื่องสำคัญเลยนะฮะเพราะว่าพี่น้องประชาชนบ่นกันอุบเลยค่าไฟขึ้นอ่าก๊าซ
โอ้
แอล พี จี
ขึ้น
แล้วก็น้ำมันดีเซล
อ่ะขึ้นหมดเลย
เราเดือดร้อนกันมากท่านรับรู้ท่านรับทราบในเรื่องปัญหาตรงนี้นะอ่ามีการปรับใช่ไหมฮะในเรื่องของการตรึง
ค่ะ อืม ใช
ราคาดีเซ่ลแล้วก็ลดค่าไฟนะฮะให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนเรื่องภาระค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นด้วย
ค่ะก็มีการเสนอมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแก่พี่น้องประชาชนที่จะสิ้นสุดลง
ครับ
บรรเทาผลกระทบค่าครองชีพต่างๆนะคะสามมาตรการเข้าเรื่องเลยดีกว่ามาตรการแรกตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละสามสิบสามบาท
อ่า อืม
สองราคาของราคาปลีกของก๊าซ แอลพีจี
แอลพี จี
ขนาดสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อถังนะคะคุณผู้ชม
ครับ
และสามลดราคาค่าไฟอยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า สตางค์ต่อหน่วยกับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านเรือนไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนด้วย
ใช่ทั้งนี้นะฮะการตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้ไม่เกินลิตรละสามสิบสามบาทเนี่ยต้องใช้เงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหากเงินไม่พอครับก็ต้องมาดูงบกลางว่าเอาไปช่วยเหลือต่อไปได้หรือไม่อย่างไรต่อไปด้วยนอกจากนี้แล้วนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ได้มีการสั่งการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยเร่งแก้ปัญหาครับในเรื่องของการจัดการใบอนุญาตโรงงานหรือว่าใบรงสี่ด้วย บ่นกันเยอะว่าการออกใบอนุญาตตรงนี้ล่าช้า
เออ
ค้างในระบบเป็นจำนวนมากท่านบอกว่าไม่ได้ค้างแบบนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดต้องให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน
ค่ะ หนึ่งเดือน
ใช่แล้วฮะเพื่อให้เกิดความสะดวกนะฮะแล้วก็ความรวดเร็วในการประกอบธุรกิจของเอกชน
อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยก็คือมีการร้องเรียนเนี่ยเรื่องที่มีใบอนุญาตค้างอยู่ประมาณสองร้อยใบนะคะ
อ่า ครับ
ได้รับการรายงานเบื้องต้นว่ามีการตีกลับไปที่จังหวัดเนี่ยเป็นร้อยใบแล้วก็ค้างอยู่ที่กรมโรงงานซึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการเลยที่จะให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะคะซึ่งต้องการให้เกิดการอนุมัติทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อให้เอกชนเนี่ยดำเนินการสร้างโรงงานพร้อมกับการสร้างงานสร้างอาชีพทำให้เศรษฐกิจได้เจริญเติบโตไปได้
อืม อืม อืม
นะคะ
นี่และที่สำคัญนะฮะอย่างที่น้องฝนบอกเลยคือท่านก็ไปรถโชว์ทั่วนักลงทุนมาลงทุนจะมาสร้างโรงงานปรากฏขอใบอนุญาตได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ช้าช้าติดอยู่ที่ไหนท่านบอกเรื่องนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดนะฮะเร่งกำชับให้รวดเร็วที่สุดและก็เรื่องสุดท้ายเรื่องสำคัญก็คือการท่องเที่ยวด้วยส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะโดยขอให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับเร่งวางแผนนะฮะในช่วงของการท่องเที่ยวในไตรมาสสุดท้ายไตรมาสที่สี่แป๊บเดียวนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ปลายปี
ปลายปีครับเน้นเลยว่าเราจะปรับเรื่องของการท่องเที่ยวยังไงบ้างทั้งด้านบริการสถานที่ความปลอดภัยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดนั่นเองครับ
ค่ะ ครบวงจรเลยอย่างมาตรการต่างๆที่จะลดเรื่องค่าไฟเรื่องตรึงราคาน้ำมันเรื่องต่างๆแล้วนะถ้าเกิดใครมีทางเลือกอื่นๆอย่างที่บอกโซลาร์เซลล์ติดได้
อืม ครับ อ่า